กำลังไปบ้านเสี่ยเอ๋ครับ หาเต้นมีอะไรไม่รู้ครับมาเรียกไปตรวจ เอาสเกลเอออกซิเจนครับ น้องมาดูน้อยครับ เต้นพาไปไหนครับนี่ <laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ ก็เอ็งให้เขาไปหาที่บ้านเขาไม่ไปเออ ก็เขาเหนื่อยกรีดยาง นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เอ้ยคนเข้มครับ มาถึงบ้านสเกลนะครับนี่ ลงอยู่ไหมหนอ ครับอนาทัวร์จากซีเอครับวันนี้ ได้ว่า เอ๊ะลูกเอ๊ะ รถไถหายไปไหนอะไปไถไหนอะ ครับเออเราสีขาวครับนี่ เฮ้ย ตาย โอเคทั้งทำอะไรครับนี่ งานใหญ่งานใหญ่ครับโอ้ย ถ่ายจากบ้าน อะไรคืออะไรเนี่ย ก็ได้ข้าวสีบอยเนาะ ดูแกเท้าดิ ไอ้รุ่นไอ้ไอ้รุ่นที่ปรับอย่างนี้อ่ะไม่จะได้เป็นไหลตรงนั้นอันนี้ไหลทาน ใช่ป่ะที่ดังนั้นเขาไอ้สีแดงอ่ะ ของเอง ไอ้ข้าว ดูกับสเปรย์ ตัวของเราออกเสมอเลยด้วยอะไรเงี้ย ก็มันดูกับสเปรย์ไง ครับพ่อบ้านขยันจริงๆครับตียางตียางมาก็ ตีข้าวต่อ โอ้แต่ข้าวนี่สวยอยู่ไม่มีหญ้าเลย แต่ถ้ามันมีหญ้าดำแล้วนี่ไม่มีเลย ข้าวอะไรเนี่ย ของใครของใคร โอ้สวยเลยว่ะ โอ้ ข้าวพันเลยแต่ ข้าวเรานี่ตรงนี้จะตรุนี่นี่ คงพยายามครับ เอ้สุริยะสุริยะน้ำมันจะร้อนนะสุริยะ เหมือนเดิม ถ้าจะแก้ไปทะลุไม่เกี่ยวไว้นี่หรอก อายะมั่ว แต่บางข้าวสารมันสวยนะตัว ข้าวสารมันสวยไม่งี้เลย ครับธุรกิจของเซเอนี่ ทำงานขนาดนี้ครับไม่รวยมันรู้ไปครับ ตอนนี้ เอฟ ซี เอเลย ตัวข้าวเขาต้องปุ๋ยหนึ่งยังจะได้เยอะอยู่ตัวยังไม่หมดนะไม่ใช่เลยนะ ต่อไปมามา มันจะได้นี่หนึ่งอันนี้หนึ่งอ่ะ นี่คือปุ๋ยหนึ่งยังไงเนี่ย ข้าวคนรวยดีกว่า ครับใครสนใจรำครับอันเนี้ย อันเนี้ย ครับ บริการส่งครับบริการส่งรำครับ ครับมีรำขายครับนี่ รำสวยๆ โอ้โห กดได้อยู่กดอยู่ อยากซื้ออยู่ไหนวะ ไอ้ใสๆงี้น่ะ ไอ้อะไรนะอะไรนะอะคริลิก โอ้ ซื้อเร็วของเองเลยเนี่ย เพราะว่าตั้งอันนี้มาตรฐานอ่ะของเองร่อนชากเลยนะนี่น่ะมันช้าถ้าตั้งอันนี้มันจะตรง ของเองก็ตะแคงไปงี้เลยถ้ามันไหลต้องต้องปั่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยข้ามันชอบลงมาเองต้องดันมาอย่างเงี้ย ไม่ดีเลยว่ะมัน balance กันดี ครับมาเจอเสี่ยเอมาเล่นกับเอครับ พอเรามาเจอครับช่วงนี้ครับงานไม่มีก็ต่างคนต่างทำงานครับ ก็มาเจอกันทีก็เนี่ยครับ ธุรกิจหนึ่งของพวกเรานะครับสีข้าวนะครับ สีข้าววนไปครับ ไปครับปาดไปครับปาดไปครับปาดไปครับ <laughs> ฉันดูคาเลย ฉันดูคา อะไรคืออะไรคืออะไรคืออะไร นั่นคืออะไรเนี่ย ไม่เอาจานมารองเลย ไปมามาเลยอันนี้อ่ะจะเยอะกว่านี่
เพราะว่าข้าวมันเริ่มกันแล้ว
แต่ถ้ามันไม่มียาเนี่ยเอ๊ะไม่ต้องร่อนหรอกมันเองเทไปเลย ให้เขาทำอย่างนี้แหละ ตัวเองไหลมาทำยนบากนี่ปรับไอ้ตัวนี้ลงอีก มันปรับได้เลย
ใช่
อันนี้เดียว
ไม่ต้องพูดนะ
ครับจะไม่มีที่เก็บรำนะครับนี่จะเอารำเผาถ่านแล้วไม่มีใครมาซื้อ ครับโอเคเอก็จะร่อนอีกรอบนึงนะครับนี่ร่อนเอาข้าวที่สาม ใช้ข้าวที่สองใช้ข้าวที่หนึ่งครับ อันนี้ร่อนต่อยไหมเนี่ย บริการดีจริงๆ
ชื่อเสียงต้องมาก่อน
ครับ โรงสีพังไม่ว่าครับชื่อเสียงออกมาก่อน สโลแกน แต่บังเอิญมาเจอเขาสีข้าวพอดีนะครับนี่ ครับ โอ้เองไม่ได้หรอกยกเททางนี้แหละ
มันเป็นแก้วมันจะทะลุ ถ้าเป็นปี๊บเยอะได้เลย
ครับร่อนครับร่อนครับ ตัวตะแกรงก็ร่อนเร็วอย่างตัว มันนี่เร็วอย่าง แต่ว่าเองตั้งไม่ได้ศูนย์แน่นอนเลย ฮะ
เดี๋ยว
ไหนโอ้ยไม่กินแต่ไก่เจ็บหน้าเจ็บอะไรมาเจ็บเอวมาเลย
เยี่ยเอ้ยจืดๆอ่ะ
สาวนอนไม่มีอะไรทำนอนอย่างเดียว
เออเลยอ่ะ
งานไม่มีเงินก็มีสักบาทเลย ข้าวเขาโคตรสวยเลยข้าวเนี่ย บางข้าวพวกเองสีไปนี่ตรงนี้ดำมืดเลยนะนี่ ข้าวเขาไงข้าวพันนั่นนี่
เรียบร้อยแล้ว
แล้วข้าวเขา
เขาเรียบัวลอยมาว่าช่วยเหรอ
วันนั้นวันนั้นข้าวขี้เรมากนั้นแต่นี่ข้าวเขายังสวยเลยโอ้หอมไปด้วย
มองแบบนี้
หอมออกเลย แล้วสีไม่ค่อยขาดเลย
มันไม่อยากร้อยนะพี่
ยอมเดียว
เออ พี่ดูมาไปอยากร้อยนะพี่แก
เอ้โยกให้ไอ้ทำจีเกี่ยวกับเพื่อนครับ
นี่มันทั้งกว่าเนี่ยข้าวสารนี่เนาะ
ทั้งกว่า ที่เสียจะมากเลย
เบิ้งหมดไปเท่าไหร่วะเพราะว่ากันสิบห้าเอ็มเนาะไอ้สิบไอ้ห้าเอ็มเนาะไอ้สิบห้าเนาะ แต่พอร่อนก็ไม่ร่อน <laughs> ที่เด็ก
แต่ถ้าเป็นเล็กไม่รอด
เนินอันร่อนทำไมร่อนแต่อันนี้นี่ มันดูไปมันเสมอกันเกินอ่ะมันเสมอกันปุ๊บมันดูหนักมันต้องสีแล้วมันบดเกินอ่ะ
ไม่ไม่ต้องข้าว ข้าวดีมันต้องเยอะนิดนึง พอปักเราอธิษฐานบอกโอ้ถ้าตั้งไม่เกี่ยว
ไอ้ที่มันหักนะ
เอเฉพาะเฉพาะข้าวดีอ่ะ ยังไม่ได้ร่อนนั่นอ่ะ
ข้าวเขาดีเลยกัน
ยังยังไม่ได้ร่อนอ่ะ เนี่ยข้าวดีเลย
ก็สั่นได้แรงมากเลยนะด้วย ไม่ว่าไม่ค่อยสั่นอ่ะ โอ้แต่เองเองเทเบากว่านี้เองเทเบากว่านี้นี่เทแรงกว่าเองอีก
แต่ว่าการมันอยู่ที่ เราอยากให้มันได้เยอะเยอะ อยากได้ให้ข้าวดีข้าวสวยมันเยอะเลย
โทษยังนะ โทษยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักทีมันช่วยกู้เองสักที
ผมว่ามันมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะมันได้ข้าวสารเยอะจะตายเลย
ไม่ใหญ่แล้วภาคอีสานก็
ถ้าข้าวมันดีไปงี้แหละ
เต็มไปเต็มรวยเด้อ
มันหนักเลยนะยกน่ะ
โอ้ยคนเลย
หนักตึกเลย
คือว่าไม่ขาดหรอกคุณคุยดูได้ทันทีกว่าน่ะ นะ
นะครับ ทั้งสีหนึ่งอันนี้หนึ่งก็แค่สามถังเองไม่ถึงตามมาคือ
ถ้าเพิ่มตามครั้งนักไม่ได้หรอก
ไอ้สีกับลงสีลงคอมนะสามถังเนี่ยมันจะได้ข้าวสารหนึ่งถังแค่นี้ กับขนาดนี้ มันได้นิดเดียวเอง
จัดการเลยนะ
แม่แม่
มัดเอาเลย
เปิดนะ
โอ้ง่ายก็ได้เนาะ
ภูเขานี่ไม่มีคานเลยว่ะ ไม่มีคานเลยเลย อันนี้เรื่องปกติมันไปนี่เนาะก็มันบดไง ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผม มาดูถ้าไปเอง กดไลค์กดแชร์ให้กับไทยซิ่ง